สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อ ถ้าเซ็ตเป็นแนวโน้มขาลงควรทำอย่างไรดี กลับมาอีกแล้วเพราะว่าเซ็ตก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะครับอ่ะมาดูนะครับก็คือกราฟเซ็ตรายวันเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าตามทฤษฎีดาวเนี่ยเขาหลุด low ที่1607 มาแล้วพอหลุดที่1607เนี่ย มันก็ทำให้มันเป็นแนวโน้มขาลงโดยกราฟรายวันนะจากทฤษฎีดาวซึ่งโอเคถ้า low นี้ไม่อยู่ก็ low นี้ low นี้ซึ่งจริงๆก็คือ1590เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่า rebound เนี่ย ถ้า rebound ขึ้นมาแล้วไม่สามารถทำ new high ได้เกิน1658เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้ม ขาลงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นแนวโน้มขาลงแล้วเราถือหุ้นอยู่เอายังไงดีวะพอเราพูดถึงเซ็ตเป็นแนวโน้มขาลงแสดงว่าหุ้นส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวโน้มขาลงเราควรจะ action อย่างไรดี ที่สำคัญกว่านั้นเราก็วิเคราะห์เซ็ตไปต่อเลย ปรากฏว่า fund flow เนี่ยต่างชาติเนี่ยขายต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับแล้วกองทุนตอนนี้เริ่มมาพยุงแล้วนะถือว่าเป็นข่าวดีนะครับถ้าเกิดว่ากองทุนกลับมาพยุงในสัดส่วนที่เยอะโดยธรรมชาติจากประวัติที่ผ่านมาเนี่ยมันจะพอทรงๆมันจะหยุด มันจะหยุดลงได้นะครับแต่เนื่องจากเงินบาทอ่อนอ่ะตอนนี้โมเมนตัมมันก็เลยดูไม่ค่อยดีค่อนไปทางลงมากกว่าขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าดีดขึ้นเนี่ยมันก็ยังดูแบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นึกว่าดีดขึ้นได้ไม่เยอะเราก็ไปลุ้น ถ้าในกราฟเทคนิคเราเรียกว่าไปลุ้นที่ low เดิมอ่ะคือที่แนวรับเดิมเปลี่ยนเป็นแนวต้านอย่างเช่นตอนนี้แนวต้านแรกคือ1590มันยังปิดไม่ผ่านเลยถูกไหมศุกร์เนี่ย ยังปิดไม่ผ่าน1590เลยจะไป1607เนี่ยแล้วก็ยืนเหนือ1607ให้ได้เราถึงจะมีความหวังเล็กๆแล้วถ้าเขาย่อทีเขาไม่เกิด low ใหม่แล้วกองทุนซื้อเรื่อยๆมันถึงจะเปลี่ยนนะครับคราวนี้พอเรารู้แล้วว่าเซ็ตเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงแล้วยังมีโอกาสลงมากกว่าขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะทำอย่างไรดีล่ะ นะครับผมแบ่งอย่างนี้ก่อนอย่างแรกเลยคือเราต้องพิจารณาก่อนว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยอยู่ในแนวโน้มขาลงตามเซ็ตด้วยไหม เพราะว่าการว่าเซ็ตเป็นแนวโน้มขาลงไม่ได้หมายความว่าหุ้นทั้งตลาดจะเป็นแนวโน้มขาลงเพราะว่าไอเหตุผลที่เราทำเครื่องมือนู่นนี่นั่นมากมายเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มี คือไงสถานการณ์แตกต่างกันเนี่ย นะครับ หุ้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขึ้นเหมือนกันลงเหมือนกันหมดยกเว้นวันที่มันเกิดวิกฤตจริงๆนะอย่างเนี้ยพอเราดูภาพรวมตลาดมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นหรือว่า ลงทุก sector มันก็มี sector ที่เตือนภัยมี sector ที่ ดูแล้วพอไปได้อย่างนี้อยู่เหมือนกันอย่างแรกเลยเราต้องพิจารณาก่อนว่าหุ้นเรา ถ้าเกิดว่าผมบอกงี้ถ้าหุ้นเราอยู่ในแนวโน้มขาลงตามเซ็ต สิ่งที่เราต้องพิจารณาต่อมาเนี่ย มันจะเป็นท่านี้เลยนะครับซึ่งเคยพูดไปแล้วเดี๋ยวย้อนกลับที แต่ถ้าเกิดว่า เอางี้ก่อนดีกว่าไล่ไปทีระดับถ้าเซ็ตเราอยู่ในแนวโน้มขาลงด้วย นะครับ เราจะต้องพิจารณาตามนี้เช่น สมมุตินะผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะสมมุติหุ้นอะไรดี อย่างที่ผมพยายามเตือนพวกเราคือพวกน้ำมันกลางน้ำใช่ป่ะสมมุติว่า เตือน IVL ใช่ป่ะ เตือน Top เทิร์ฟอะไรเงี้ยอ่ะสมมติว่า ถ้าเรามี IVL อยู่ด้วย เราจะเห็นว่า IVL เนี่ยก็คือเขาเป็นแนวโน้มขาลงในกราฟรายวัน ในกราฟ week เป็นแนวโน้มขาลงด้วย NVDR ขายด้วย ถ้าเป็นในมุมมองเราคือถ้าเราติดหุ้นตัว IVL เหมือนกันอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมก็คืออย่างแรกเลยคือหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย ถ้าเอาจริงๆเลยถ้าเป็นรายใหญ่เนี่ยเขาไม่เจ๊งหรอกเขาไม่ตายหรอกแต่ว่าหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์มันจะมี cycle สมมุติว่า คุณอาจจะต้องรอนานอ่ะผมเล่าอย่างนี้แล้วกันนะก็คืออย่างแรกเลยโดยธรรมชาติอ่ะเวลาเราติดหุ้นแล้วหุ้นเราเป็นแนวโน้มเดียวกับเซ็ตเราต้องพิจารณาว่าหุ้นที่เราถืออยู่ผิดตัวหรือถูกตัว ถ้าในมุมมองผมเนี่ยคำว่าผิดตัวก็หมายความว่าเอ้ยมันเป็นหุ้นที่แบบไม่แน่นอนไม่มีอนาคตอ่ะ ถ้ามันแย่มันก็แย่ไปเลยแต่คำว่าหุ้นถูกตัวคือคล้ายๆอารมณ์ว่าหุ้นที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้อง cut loss อ่ะเดี๋ยวมันก็กลับมาคืนที่เดิมได้แค่รอระยะเวลาอย่าให้เราคิดอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าถ้ามันผิดตัวเนี่ยมันไม่แน่นอนเนี่ยยังไงผมก็แนะนำว่าเราควรต้องขายตัดขาดทุน แต่อย่าง IVL ถามว่ามันเป็นหุ้นที่เราจำเป็นต้อง cut loss ไหมมันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้อง cut loss เพราะว่ามันจะมี cycle ของมันเพียงแต่ตรงนี้ เราไม่รู้ว่า cycle หนึ่งอ่ะมันนานหรือสั้นใช่ไหมบางครั้งมันก็นานบางครั้งมันก็สั้นคือสินค้า commodity เนี่ยมันยังไม่แน่นอนนะเพราะตอนนี้สหรัฐก็ยังต่อสู้กันอยู่ พยายามจะทำให้สินค้าโภคภัณฑ์ลงโดยเฉพาะพวกน้ำมัน นะครับกับกลุ่ม OPEC ก็ ไม่อยากให้ลงหรอกเพราะตัวเองก็อยากได้ผลประโยชน์อยู่แล้ว นะครับก็ต้องต่อสู้งั้นแว็บแรกเนี่ยต้องคิดอย่างนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าอย่างที่2เราก็ต้องมาพิจารณาเฮ้ยคุณแม่แล้ว IVL ราคาระดับนี้มันแพงไหม ถ้าเราดู PE ปัจจุบันมันบอกว่า10เท่ามันไม่แพงหรอกแต่มันขึ้นอยู่กับกำไรอนาคตมันจะสวิงไหม เมื่อเรารู้แล้วว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยเป็นแนวโน้มเดียวกับเซ็ตคือเซ็ตลงแล้วหุ้นเราลงด้วยเนี่ยเราก็ต้องระแวงแล้วถูกไหมเพราะว่ามีโอกาสไหลตามเซ็ตเราไม่รู้หรอกว่าเซ็ตอ่ะมันจะลงไปแถวๆไหนเราก็เลยต้องมาพิจารณาครับว่าแล้วราคาปัจจุบันมันถือว่าราคาถูกหรือว่าราคาแพง ไม่เกี่ยวกับราคาที่เราซื้อมานะราคาปัจจุบันน่ะถือว่าถูกหรือว่าแพงเช่น ถ้าเป็นหุ้นทั่วไปสมมติอย่างเช่น SET Index เนี่ยโดยธรรมชาตินะถ้าราคาไม่ถูกไม่แพงเนี่ย SET Index จะถูกซื้อขายอยู่ที่ประมาณ PE 17 เท่า โดยความคิดเห็นส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าถ้าเราพูดถึง SET Index เนี่ย มันก็ตอนเนี้ย PE ประมาณ 19.8 เท่า ถ้ารวมกับกำไรที่มันจะโต Q4 อีกหน่อยหนึ่งก็อาจจะประมาณเนี้ย PE สัก 17 เท่าหน่อยๆซึ่งผมมองว่าตอนนี้เซ็ตอยู่ในราคาที่ไม่ถูกไม่แพง พอไม่ถูกไม่แพงก็หมายความว่า ลงก็ลงได้อีกนะ ขึ้นก็ขึ้นได้อีกนะแต่ก็ขึ้นก็ขึ้นไม่เยอะลงก็ลงไม่เยอะเพราะว่ามันอยู่กลางๆอ่ะ นะไม่ถูกไม่แพงถามว่ามันจะได้เปรียบไหมมันก็ไม่เชิงว่าได้เปรียบคือถ้าราคาลงมากๆมันก็กลายเป็นถูกมันก็ได้เปรียบไป นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาราคาอย่างนี้ก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อมาถ้าราคาปัจจุบันยังแพงอ่ะ มันก็จะมีโอกาสที่ว่าเฮ้ยมันแพงว่ะแสดงว่า downside มันยังเยอะ ถ้าเรามีความสามารถในการ short against port หรือลดต้นทุนในการถือครองเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเราขายหุ้นออกไปก่อนแล้วเราไปซื้อคืน แต่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็มาพิจารณาอย่างนี้ก่อนคำว่าถูกสัดส่วนหมายความว่า ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะ เราซื้อหุ้นตัวนั้นน่ะเยอะเกินไปไหม แล้วเราอ่ะ มีเงินสดเหลือเยอะพอไหม สมมติว่าใครที่เรียนคลาส Money Management ไปใช่ไหม ผมบอกว่าให้เราแบ่งเงินเป็นส่วนๆ แล้วหุ้นตัวหนึ่งอ่ะเราซื้อสัก 3 ส่วน แต่เราเพิ่งซื้อไปส่วนเดียวเอง คือเราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะซื้อเขา3ไม้ เราเพิ่งซื้อไป 2 ไม้เองยังเหลือโควต้าอีกไม้หนึ่งอย่างเงี้ย เราก็รอกราฟเทคนิคมันเดี๋ยวพอกราฟเทคนิคมันเปลี่ยนแนวโน้มกลับมาเป็นขาขึ้นเราก็ซื้อแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ถ้าตามแนวโน้ม แต่ถ้าเกิดว่าหุ้นเราอ่ะไม่ใช่หุ้นที่ตามแนวโน้มผมขออนุญาต ให้ดูก่อนพอดีว่ามีคนถามมานะในวันศุกร์ที่แล้ว ซึ่งโอ้โหหุ้นแต่ละตัวที่เขาถามมาเนี่ยเป็นหุ้นที่อย่างเช่น AS นะครับ Asia Soft เนี่ยก็บอกว่าหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น ถ้าเป็นลักษณะที่หุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นสวนทางกับ SET Index เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราถือเลยครับ อาจจะมีตกใจก็คือต้องเฝ้าหน่อย เฝ้าหน่อย นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงอ่ะ แล้วก็ยังขึ้นได้อีกโอ้โหโหดมากนี่ขึ้นจาก1บาท23บาทนะก็ยังขึ้นได้อีกอ่ะ ที่บอกต้องเฝ้าหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเป็นเคสตัวนี้คือเขาถามหุ้นเอเชียซอฟซึ่งเอเชียซอฟอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นมันงั้นเราถืออยู่แล้ว แล้ว PE ก็ 24 เท่าก็ ถ้าเทียบกับธุรกิจก็ไม่ได้แพงอะไรมากพอมันเป็น RS เนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยคือถ้าเราเฝ้า AS เนี่ยมันกลายว่าถ้า RS เนี่ยถ้าโดยกราฟเทคนิคเนี่ยเขาหลุด ปิดต่ำกว่า 20บาท40เนี่ยเขากลายเป็นแนวโน้มขาลงในกราฟรายวัน แสดงว่าตอนนี้ระยะสั้นเนี่ย RS มีโอกาสย่อตัวต่อไปอีก แสดงว่าสัปดาห์หน้านะ เขามีโอกาสย่อนะ เขามีโอกาสย่อ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ว่าเขาถูกตัว เขาย่อเราก็ซื้อก็ follow ไป แต่ว่าเราก็ต้องดูถูกแพง ตอนนี้ก็คือว่า PE เขา 60 กว่าเท่าก็แพงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าผมอาจจะไม่รู้เรื่อง business เขานะครับ อาจจะต้องอ่านข่าวอ่านบทวิเคราะห์ว่าเขาวิเคราะห์ว่ายังไงว่าดีไม่ดี แต่ว่าเอาเป็นว่าวิธีคิดอะถ้าผมจะบอกวิธีคิดก็คือว่า เนี่ย เอเชียซอฟเราก็ดัก ถ้าเกิดว่ามันเป็นสัญญาณขายจากกราฟเทคนิคเราก็ขายนะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณสายเก็งกำไร ถ้าคุณเป็นสายแบบพวก VI นะครับ คุณก็ต้องไปดูผลประกอบการ แต่ถ้าคุณเป็นสายไฮบริดคุณก็แบ่งขายบางส่วน ถืออยู่บางส่วนนะไม่จำเป็นต้องขายทั้งหมด แล้วก็ถ้าย่อตัวลงมาก็ซื้อคืน ถ้าคุณเห็นว่าอนาคตยังดีอยู่แค่นั้นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ถามนะครับ SVI ก็โอ้โห แต่ SVI เนี่ยยากหน่อย คำว่ายากหน่อยหมายความว่ายังไง พอดีว่า SVI เนี่ยเขาเนี่ย เป็นแนวโน้มขาขึ้นใช่ไหมพอเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยมันย่อได้ลึกมากอะย่อยังไงโดยกราฟเทคนิคยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่เอางี้ดีกว่า <laughs> ย่อยังไงโดยกราฟเทคนิคยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แบบ ต้องใช้เครื่องมือบางอันช่วยอะไรเงี้ยนะในการดูเขาหมายความว่า ถ้า SVI อ๋อตอนนี้8บาท25โอ้ อ่ะ ก็ จริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าโดยพอเราดูเครื่องมือเมื่อกี้เราก็ต้องบอกว่าพอเขาหลุด 9 บาทเนี่ย เขาก็จะหลุดแนวรับสำคัญจาก volume analysis แหละแสดงว่าตอนนี้เขาจะมีการย่อตัวระยะสั้น เคสนี้ก็จะเหมือนเคส RS ละถ้าเรามองแบบว่าเป็นระยะสั้นนะ คือเขาน่าจะย่อระยะสั้นแล้วยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อยู่ก็ยังน่าสนใจอะเรียกง่ายว่า ถ้าทั้ง 3 ตัวนี้ถ้าเราถืออยู่อะ เราก็จะถือ Asia Soft ต่อไป แต่ว่า RS เราอาจจะมีการขายเพื่อ short against port นะครับSVI ก็เหมือนกันลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ แต่น่าสนใจนะ SVI เนี่ยมันเป็นการลงแบบไม่มีvolume อ่ะอันนี้ก็ มันก็น่าสนใจเพราะมันขึ้นสวนทางเซ็ตด้วยเนาะโอเคอ่ะอันนี้ได้ไปแล้ว คราวนี้อีกอันนึงเรารู้แล้วถ้าหุ้นที่เราถืออยู่ตามเซ็ตกับไม่ตามเซ็ตใช่ไหมคราวนี้ เรามีเงินสดเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อซื้อโอกาสที่ผ่านเข้ามา คราวนี้ ผมก็จะแชร์เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะเป็นเครื่องมือตัวนี้เลย XD Ranking สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน Platinum User ให้เราเข้า Stock Focus แล้วก็ใช้ หน้านี้ปฏิทินครับ ปฏิทิน แล้วเราก็ ดูว่าหุ้นตัวไหนปันผลเมื่อไหร่คือหาโอกาส จากหุ้นที่จะขึ้นเครื่องหมาย XD อย่างนี้ดีกว่า ซึ่งแต่ว่าพอเราใช้เครื่องมือตัวนี้ เนี่ยมันอยู่ในนี้ XD Ranking แต่สำหรับตัว Platinum User นะ ใครที่จะใช้ก็เข้าไฟล์ Template แล้วก็ไปที่แท็บ Special นะ แล้วก็คลิกที่ XD Ranking กดลูกศร สีเขียวจากขวามาซ้ายนะครับ โหลดเข้ามา เสร็จแล้วเราก็ไปคลิก Template คลิก Customize แล้วก็พิมพ์ XD Ranking มาเลย วิธีการใช้งาน อันนี้คือผมหาหุ้นที่XD แล้วมีมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยเนี่ยนะครับนี่ประมาณ 10 ล้านบาทขึ้นไปคือดูสภาพคล่องนิดนึง ก็ปรากฏพอเขาขึ้น XD เขาจะเห็นว่าขึ้น XD วันไหนวันที่ 9 กุมภา8 กุมภาเงี้ย3 กุมภาเนี่ย15 15 ธันวาใกล้แล้วกิฟต์ปั๊บเล็งพัว นี่ หมายความว่าถ้าเขาขึ้น XD วันนี้ถ้าเราถือเนี่ยเราได้ปันผลน่ะ 4.6% น่ะ แล้วมันเป็นโอกาสสำหรับผมผมจะบอกว่าพอเซ็ตลงโคมโคมเนี่ย เนี่ยเราก็เห็นโอกาสว่าเราสามารถเก็งกำไรหุ้นที่มันจะขึ้น XD เร็วๆเนี่ยโดยที่แต่ว่าหุ้นกิฟต์เนี่ยมันก็ แม่มันตื่นเต้นตรงที่ว่ามัน XD แต่ว่า PE มันศูนย์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่สมมติว่าหุ้น IRC เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่า <laughs> เขาทำอะไรนะ แต่เอาเป็นว่า PE เขา9เท่าF score เขา6อ่ะ มันก็แสดงว่าพอไปวัดไปวาว่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าหุ้นเขาย่อลงกว่านี้เราได้ปันผลเนี่ย88ตังค์อ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาลงอีกเนี่ยเราก็ได้ปันผลอีกนะน่าสนใจเหมือนกันนะ แล้ว PE ไม่แพงต้องไปดูนะเขาทำธุรกิจอะไรนะ เมสโก้เงี้ย มูลาโมโตอิเล็กตอนเนาะ อันเนี้ย โอ้อันนี้ปันผล14บาทนะเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณสัก 5% เนี่ย สมมติถ้าหุ้นตัวนี้มันลงอีกแล้ว PE 8เท่าอย่างเงี้ย โอ้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะถ้าผลประกอบการมันโตด้วยนะ เล็งซะหน่อยสิ เอ๊ะหรือว่า อ๋องบเขากันยาอ๋อกันยาคือปลายปีfiscal year end นะครับก็คือ งบล่าสุดออกกำไรลดลงนี่นะ แต่ปีนี้ทั้งปีกำไรเพิ่มขึ้นก็ต้องตั้งตามอ่านสักนิดนึง ต้องไป ตามอ่านอ่ะถ้าอยากซื้อจริงจังนะครับผมก็แนะนำว่า เราอ่านครับ <laughs> โอ้ปีนี้บริษัทนู่นนี่นั่นยอดขายเพิ่มขึ้นในระยะเวลาเดียวกันเนื่องจากอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องทำการบ้านสักนิดนึง ค่าใช้จ่ายในการก็เพิ่มขึ้นนี่นู่นนี่นั่น แล้วก็ฟัง Opp Day ซะหน่อย ก็จะชัวร์ขึ้นเอาเป็นว่า มีจุดที่ ฉวยโอกาสได้ ถ้าสำหรับผมนะก็ถือว่า มีหุ้นที่แนะนำว่าถ้ามีเงินสดเหลือแล้วต้องการเก็งกำไร นะครับเพราะว่าศุกร์ที่แล้วเราพูดถึงเก็งกำไรหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นไปแล้วโอ้บังเอิญมากเลยนะครับ คราวที่แล้วพูดถึงศุกร์ที่แล้วเนี่ยพูดถึงพวก Advance นะครับ Advance อ่ะ เนี่ยเขาย่อแล้วก็เนี่ยเขาย่อตามเซตถูกไหมแต่เขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นอ่ะเนี่ยมันสุดท้ายมันก็กลับมาขึ้นมันกลายเป็นหุ้นที่แบบว่าเราเก็งกำไรระยะสั้นพอเขาย่อมาเรารับแล้วเด้งขึ้น 1% 2% ขายอย่างที่บอกเมื่อวานนะ สัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่เมื่อวาน ตัว BCH ก็เหมือนกันนะ ย่อแล้วก็เด้งขึ้นนะแต่อันนี้ลงแล้วแต่ Advance แข็งแรงกว่าหน่อยอ่ะก็ยังไงก็ไปติดตามแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามก็ถามได้เหมือนเดิมน่ารักมากนะครับแต่ละคนต้องขอบคุณมากนะครับในช่วงนี้ถ้าเกิดว่า จะฝากเตือนอะไรก็ผมว่าปลายปีและโดยธรรมชาติ volume มันก็จะแผ่วๆบ้างจางไปบ้างไม่ค่อยได้ action บ้างเพราะว่า บางครั้งฝรั่งก็อยากหยุดงานบ้างนะพอเข้าเดือนธันวาอะไรเงี้ย volume มันก็จะซึมๆไม่ค่อยมีนัยยะสำคัญอะไร เท่าไหร่แต่ก็ติดตามได้บ้างนะครับ แล้วก็สถานการณ์เงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นตรงนี้ผมก็อยากให้เราจับตาหน่อยแต่ผมเชื่อว่ามันอย่างที่บอกมันเป็นเหมือนทฤษฎีเกมคือจะมีการโต้ตอบกันเวลาเราคาดการณ์เนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดการณ์ 100% หรอกเพราะว่าอีกฝ่ายมีสิทธิ์แก้เกม นะครับเงินเฟ้อตรงนี้มันไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นแล้วฉุดไม่อยู่หรอกเพราะว่าเฟดเขาต้องพยายามทำทุกอย่างไม่ให้เงินเฟ้ออยู่แล้ว เพราะว่าเขาเสียประโยชน์นึกออกไหม นะครับยังไงพวกเราก็ ต้องระวังให้ดีแล้วกันนะครับโอเคครับยังไงไว้เจอกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ